การขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณและโคดดิ้ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต สี่ การจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณและโคดดิ้ง จะอยู่ในส่วนของการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาอย่างยั่งยืน ในข้อที่ สี่ ผู้เรียนใช้เทคโนโลยีและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และข้อที่ หก โรงเรียนพัฒนาบุคลากรโดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี และเทคโนโลยี ซึ่งกระบวนการดำเนินงานมีดังนี้ หนึ่ง ส่งบุคลากรเข้ารับการพัฒนาในหลักสูตร การให้คำแนะนำ คำปรึกษา การจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณและโคดดิ้ง Coding Mentor สอง ส่งบุคลากรเข้ารับการพัฒนาในหลักสูตร การจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณสำหรับวิทยากรแกนนำ Coding Core Trainer สาม จัดโครงการอบรมการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณสู่การปฏิบัติ ให้กับครูผู้สอนในรูปแบบออนไลน์ โดยเน้นการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และการนำไปใช้จริงในสถานศึกษา สี่ ดำเนินการนิเทศติดตาม การจัดการเรียนรู้ โดยเป็นการนิเทศแบบผสมผสาน ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี และ Lesson Study แลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยใช้กระบวนการ Plan Do See ผ่านวง พี แอล ซี ในระดับกลุ่มส่งเสริมประสิทธิภาพการศึกษา มีการนำเสนอแผนการจัดการเรียนรู้ ปรับปรุงแก้ไขแผนการจัดการเรียนรู้ร่วมกัน เพื่อให้แผนการจัดการเรียนรู้มีประสิทธิภาพ ครูผู้สอนนำแผนการจัดการเรียนรู้ที่ร่วมกันพัฒนาไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในสถานศึกษา โดยบันทึกวิดีโอการสอนของตนเอง เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ ศึกษานิเทศ ดำเนินการนิเทศติดตาม โดยใช้การนิเทศแบบผสมผสาน การสังเกตชั้นเรียนผ่านคลิปวิดีโอการสอน และการสุ่มการนิเทศในพื้นที่จริง จัดให้มีการนำเสนอผลงาน วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ การประกวดรางวัลต้นแบบการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณและโคดดิ้ง ในระดับประถมวัย ประถมศึกษาตอนต้น ประถมศึกษาตอนปลาย และมัธยมศึกษาตอนต้น สำหรับตัวชี้วัดความสำเร็จมีด้วยกันอยู่ สี่ ประการคือ หนึ่ง ผู้เรียนมีทักษะการคิดและการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน สอง ผู้เรียนมีทักษะการใช้เทคโนโลยีในการสร้างสรรค์ผลงานในรูปแบบต่างๆ สาม ผู้สอนมีความสามารถในการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณที่ตรงตามมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด สี่ ผู้สอนมีนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ หรือแนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศ และเผยแพร่ผลงานให้เป็นที่ประจักษ์
กำหนดการดำเนินงานและปฏิทินการนิเทศ
เดือนมิถุนายน จัดการอบรมให้กับครูผู้สอนวิทยาการคำนวณ และพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ร่วมกัน เดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม ปฏิบัติการสอนในสถานศึกษา และบันทึกคลิปวิดีโอการสอน เดือนสิงหาคม นิเทศติดตามผ่านระบบออนไลน์ และสุ่มนิเทศในพื้นที่ ก่อนปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดให้มีการประกวดต้นแบบการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณและโคดดิ้ง ทั้งนี้จะแจ้งกำหนดการอย่างเป็นทางการให้ทราบโดยทั่วกันอีกครั้งหนึ่ง